ค้าที่ลูกค้าเห็นนี่นะ จะเป็นชุดสิบ สิบห้า บี วี นะ สิบห้า บี วี เป็นสองคูณสองเบสสิบห้านะเอ่อสองคูณสองแต่เสียงกลางสิบสองนิ้วอ่ะแต่เสียงเบสเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันฮะเบสเป็น บี วี ตัวเดียวกันเลยนะกลางสามร้อยวัตต์นะที่อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนี่ยที่อยู่ในชุดตัวเนี้ยก็สาม สามรุ่นเนี้ยเดี๋ยวเฮียจะเปิดให้ลูกค้าฟังดูว่ามันต่างกันยังไงฮะระหว่างเสียงกลางสามร้อยเสียงกลางสี่ร้อยตัวใหม่นะส่งตู้แล้วก็เสียงกลางโรงแรมเสียงกลางเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบเสียงกลางสามชุดเนี่ยมันมันต่างกันยังไงให้ลูกค้าฟังดูเสียงกลางต่างกันยังไงเดี๋ยวเฮียจะเดินไปไปไกลๆเลยฮะเปิดให้ลูกค้าฟังดูเลยเปิดเป็นเพลงเดียวกันวอลลุ่มเท่ากันเลยนะเปรียบเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังดูสามชุดเลยก็เริ่มต้นเป็นชุดเสียงกลางสามร้อยวัตต์ธรรมดาแล้วก็เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ตัวใหม่ แล้วก็เสียงกลางโรงแรม ก็เริ่มเริ่มทีละชุดเปิดเปิดในเพลงเดียวกัน แล้วก็ไปยืนในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็วอลลุ่มเท่ากันเอ่อลูกค้าเดี๋ยวเฮียต้อยจะเดินไปหน้าโรงงานนะเดินไปไกลลิบร้อยสองร้อยเมตรเลยนะ จะเปรียบเทียบเสียงกลางให้ลูกค้าฟังแต่เบรกสามชุดมันก็เหมือนกันล่ะตัวเดียวกัน แต่ว่าวันนี้ อากาศดีฮะลมหน้าโรงงานมันแรงเสียงมันอาจจะแทรกบ้างนะก็ ลูกค้าเดี๋ยวลูกลูกค้าลองฟังดูนะเดี๋ยวต้อยจะทดสอบให้เปิดเพลงนะเดี๋ยว เอาเพลงบรรเลงแล้วกันนะลูกค้า อันนี้เปิดไม่ถึงครึ่งนะเอาไม่ถึง เอาแค่นี้ก็พอ นะไม่ถึงครึ่งนะ อ่ะพอ ตรงที่เฮียต้อยยืนอยู่ตรงเนี้ย เฮียต้อยยืนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณประมาณร้อยเมตรนะเฮียต้อยกะกะเอานะ จากไอ้จากจากหน้าตู้ที่หน้าโรงงานมาถึงตรงเนี้ยถึงหน้าข้างตรงเนี้ยประมาณร้อยเมตรนะที่เฮียต้อยกะเอาเอาคร่าวๆนะตัวนี้จะเป็นเสียงกลางสามร้อยวัตต์เบสสิบห้านะก็คือ ที่อยู่ในชุดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดลูกค้าจะได้เสียงกลางตัวเนี้ยสามร้อยวัตต์ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปรียบเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์เป็นตู้ตัวใหม่นะให้ลูกค้าฟังเป็นตู้เป็นตู้ทรงใหม่ อย่างไอ้อย่างที่ลูกค้าเห็นตึกตึกสี สีสีเหลืองเหลืองแดงแดงเนี่ยของเฮียหมดเลยนะของเฮียหมดเลยแต่ที่ข้างหลังเนี่ย ไอ้ข้างหลังจะมีที่เป็นเป็นที่ข้างหลังโรงงานประมาณประมาณสามไร่อ่ะ ก็เฮียเฮียก็จะสร้างโรงงานไว้ข้างหลังตึกเนี่ยเพราะว่าซื้อตึกเนี่ยเขาจะมีที่เขาจะมีที่ไว้ให้สร้างโรงงาน ก็ต้องสร้างกันเองนะแต่มีที่ไว้ให้ที่ข้างหลังก็ประมาณสามไร่อ่ะก็เอาไว้ทำตู้อยู่อยู่ด้านหลังเลยถ้าลูกค้ามามาที่โรงงานลูกค้าก็มาเดินชมได้เลยก็ตามสบายเลยฮะเฮียต้อยไม่หวงใครอยากดูอะไรก็ดูนะเราก็เหมือนพี่น้องกันน่ะ เฮียต้อยจะเปรียบเทียบไอ้เสียงกลาง ตัวนี้นะตัวตัวที่เสียงกลาง เสียงกลางตัวนี้จะเป็นสามร้อยวัตต์นะเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดในเพลงเดียวกันตำแหน่งวอลลุ่มตัวเดียวกันเลยนะแล้วก็ไปเดินไปที่ตำแหน่งเดียวกันต่อไปก็จะเปิดเป็นเสียงกลางตัวใหม่ให้เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ตัวใหม่ตู้จะเป็นทรงนี้นะลูกค้า ตู้ก็จะเป็นทรงที่ ตัวออกใหม่นะลูกค้าเป็นตะแกรงปั๊มนะลูกค้าเป็นตะแกรงปั๊มแต่แหลมตัวเดียวกันนะแหลมตัวเดียวกันแหลมตัวเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวไปเอาใหม่ ตอนนี้จะเป็นเสียงกลางตัวใหม่สี่ร้อยวัตต์แล้วนะเบสตัวเดียวกันสองคูณสองเดี๋ยวจะเปิดในตำแหน่งเดียวกันเลยนะลูกค้านะเอาเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นเพลงใหม่เอาเลย เปิดในตำแหน่งเดียวกัน อ่ะไปยืน ตอนนี้ก็ เฮียต้อยก็ยืนในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยประมาณประมาณร้อยประมาณร้อยเมตรได้นะกะกะอากาศคร่าวๆนะ ประมาณตำแหน่งนี้ก็ประมาณร้อยเมตรได้จากหน้าโรงงานมาเนี่ยจากจากที่ตู้ที่เปิดมาเนี่ยลูกค้าลองเปรียบเทียบนะเบสมันตัวเดียวกันอ่ะเปิดในตำแหน่งเฮียต้อยก็เปิดตำแหน่งเดียวกันเลย แต่เสียงกลางตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียงกลางตัวใหม่สี่ร้อยวัตต์นะเป็นเป็นเสียงกลางตัวใหม่สี่ร้อยวัตต์ลูกค้าลองเปรียบเทียบระหว่างสามร้อยวัตต์กับสี่ร้อยวัตต์เนี่ย มันจะเอ่อแต่ สำหรับเฮียต้อยเฮียต้อยคิดว่าสี่ร้อยวัตต์มันจะดังชัดกว่าแต่ลูกค้าลองเปรียบเทียบเองนะลูกค้าต้องตัดสินใจเองอะลูกค้าต้องตัดสินใจเองนะถ้าลูกค้าฟังผ่านโทรศัพท์เนี่ย มันอาจจะเสียงอาจจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าสำหรับเฮียต้อยเองนะเฮียต้อยว่าตัวเนี้ยสี่ร้อยวัตต์ตัวนี้มันชัดกว่านะเฮียต้อยรับประกันให้ว่ามันชัดกว่าก็ลูกค้าก็ต้องตัดสินใจเองนะสุดท้ายสุดท้ายก็ต้องให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกเองนะก็ว่าระหว่างสี่ร้อยกับสามร้อยที่เฮียต้อยทำมาเนี่ยลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกเองว่าจะเอาจะเอาเสียงกลางตัวไหนนะอย่างนี้ต่อไปชุดที่สามนะชุดสองคูณสองกันเปิดในยืนตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเปิดในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็เออเป็นเสียงกลางครับเปลี่ยนเสียงเสียงกลางจะเป็นเสียงกลางโรงแรมและสิบสองนิ้วเหมือนกันก็สี่ร้อยวัตต์เหมือนกันแต่ว่าเสียงกลางโรงแรมจะมี network มี network มี network นะฮะเสียงกลางโรงแรมจะมี network ขึ้นมาแต่ดอกจะพิเศษแม่เหล็กก็จะใหญ่กว่านะแม่เหล็กสิบสองนิ้วเหมือนกันตู้สิบสองนิ้วเหมือนกันแต่แม่เหล็กก็จะใหญ่กว่าแต่แหลมเนี่ยไม่ใช่แหลมจรวดแล้วนะจะเป็นแหลมปากปากเป็ดตูดเป็นแม่เหล็กนะก็ จะเป็น A บวกแล้วฮะระดับพรีเมียมเลยก็เป็นเสียงกลางโรงแรมที่ลูกค้าติดใจกันนะนะเดี๋ยวลูกค้าลองฟังดูว่าเปิดในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแล้วยืนยืนตรงนี้เลยประมาณร้อยเมตรนะนะที่ใต้กะเอาคร่าวๆแล้วลูกค้าลองฟังดูว่าเสียงจะต่างกันยังไงนะลูกค้ามา เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อยจะจะเปิดในตำแหน่งเดียวกันเลยแล้วก็ไปยืนที่เดียวกันแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเสียงกลางที่เฮียต้อยบอกอะระดับพรีเมียมเลย A บวกเลยเป็นแบรนด์นากาชิเลยนะเป็นข้างในมีเป็นเสียงกลางที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่อะเพราะว่านั้นก็เลยทางออฟฟิศเขาก็เลยเปิดบิลว่าเป็นเสียงกลางโรงแรมชื่อมันก็มาอย่างนี้นะเป็นสิบสองนิ้วเหมือนกันที่เฮียต้อยบอกอะก็เป็นเป็นชุดพิเศษฮะเป็นเสียงกลางพิเศษ A บวกเลยนะเป็นพรีเมียมนะฮะแบบพรีเมียมเลยที่ลูกค้าชอบชอบกันนะก็เดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดในตำแหน่งเดียวกันเลย เอาตำแหน่งเดียวกันหมดทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ เอาเริ่มต้นใหม่นะ เมื่อกี้เราเปิดตำแหน่งนี้ อ่า เกือบครึ่งนึงนะเกือบครึ่ง อ่ะป่ะ เราเราเราไปยืนตำแหน่งเดิมอ้าวเอาใหม่ ตำแหน่งเดิมก็ประมาณร้อยเมตรนะลูกค้าลองเปรียบเทียบนะตัวนี้เป็นเสียงกลางสิบสองนิ้วโรงแรมละ เป็นระดับพรีเมียมเลยนะ ลูกค้าลองเปรียบเทียบระหว่างสามชุดสามร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์กับเสียงกลางโรงแรมเนี่ยว่าเสียงมันต่างกันยังไงก็เบสตัวเดียวกันนะเบสตัวเดียวกันเบสเบสของปั๊มนะไม่ใช่ของหล่อของปั๊มแต่เสียงกลางตัวนี้เป็นเสียงกลางโรงแรมนะอันนี้ก็เสียงอาจจะแทรกมาหน่อยเพราะมันลมมันแรงวันนี้อากาศดีลมจะแรงนะ ลูกค้าฟังเสียงกลางดูนะฮะลูกค้าลองฟังเสียงแต่สำหรับ เสียงกลางตัวนี้ที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอ่ะโรงแรมเขาก็สั่งเสียงกลางตัวเนี้ยที่ที่ที่ทางบริษัทก็เป็นเรียกเสียงกลางโรงแรมไปเพราะเราทำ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 ส่งโรงแรม ชัดเลยฮะลูกค้าเป็น A บวกแล้วฮะข้างในมี network ก็ตัวนี้จะเป็นเป็นเป็นเสียงกลางพิเศษเลยระดับพรีเมียมเลยฮะลูกค้าลองเปรียบเทียบฟังดู แต่ถ้าลูกค้ามาที่โรงงานนะมาฟังเสียงจริงเลยนะมันต่างกันที่โทรศัพท์เลยลูกค้าส่วนใหญ่มาอัปเกรด ส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะจะเปลี่ยนก็มาอัปเกรดเป็นเสียงกลางโรงแรมกันหมดก็ลูกค้าได้ฟังแต่สำหรับพี่ต้อยก็มีหน้าที่เปิดให้ลูกค้าฟังแล้วก็แนะนำแต่อย่างลูกค้าสังเกตไหมที่เฮียถ่ายถ่ายลงในโทรศัพท์ให้ลูกค้าดูอ่ะที่ลูกค้ามาฟังฟังเสียงที่โรงงานเองอ่ะเฮียต้อยเปิดให้ฟังเสียงกลางโรงแรมแล้วเสียงกลางธรรมดาเสียงกลางโรงแรมอ่ะที่ลูกค้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันก็เพราะก็เพราะเขาได้ฟัง มันต่างกันที่ฟังเสียงโทรศัพท์นะลูกค้าที่เขาเปลี่ยนที่เฮียต้อยถ่ายลูกค้าดูดูนั่นแหละที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนกันน่ะที่ลูกค้าเขาบอกว่าถ้ามาฟังเสียงจริงเนี่ย มันต่างกันที่โทรศัพท์เยอะเลยเพราะว่าลูกค้ามาฟังแล้วมันจะแตกต่างกันได้ฟังแล้วแตกต่างกันเลยฮะลูกค้าที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะนะแต่ลูกค้ามาได้เลยนะมาที่ถ้ามาสะดวกมาที่โรงงานก็มาเลยเฮียต้อยอยู่ทุกวันเลยแล้วยกยกเว้นวันอาทิตย์จะเปิดเครื่องวันช่วงบ่ายถึงห้าโมงเย็นแต่วันธรรมดาก็อยู่ทุกวันเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อโต การเงินมันติด ชีวิตมันปวด ตัวช่วยไม่มีเลยท้อ
สองคูณสองเป็นเบสสิบห้านะดอกสิบห้าแม่เหล็กร้อยหกสิบเป็นแบรนด์นากาชินะดอกก็ต้องเป็นแบรนด์นากาชิดอกห้าร้อยวัตต์ ก็จะมีตู้เบสสองใบเป็นตัวนี้เขาเรียกเป็นออเดอร์หกนะออเดอร์หกแต่เสียงกลางเนี่ยเสียงกลางก็จะเป็นสามร้อยวัตต์สิบสองนิ้ว แหลมจรวด นะแหลมจรวดนะเสียงกลางก็แหลมนี่ก็จะเป็นแม่เหล็กร้อยห้าสิบอ่ะก็เป็นแหลมจรวดก็จะเป็นชุดนี้นะแล้วก็มี power power ตัวนี้เป็น เอ็น เค หนึ่งหกห้า จะขับดอกได้สี่ใบแต่เตต้อยเอามาทำเป็นสองคูณสองจะขับสิบห้าได้สี่ใบพันวัตต์ก็จะมีปรีปรีก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะเล่นไมค์ก็เสียบไมค์ได้สองตัว ก็ทั้งสายพร้อมเปิดเลยนะทั้งสายสายก็ยาวสองเมตร สายพร้อมหัว speakon นี่เลยนะ ยาวมีมีสองเมตรนะสองเมตรให้ลูกค้าไปทั้งชุดเลยถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มลูกค้าก็บอกแอดมินว่าจะเอาสายเพิ่มเท่าไหร่กี่เมตรได้หมดเลยนะก็ ทั้งเอ่อทั้งชุดนี้จะเป็นเสียงชุดนี้นะหมื่นห้าพันเก้าร้อยหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนี่ยก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะชุดนี้ถ้าเกิดลูกค้ามารับเองที่โรงงานเนี่ย ก็ทางโรงงานก็จะลดให้ลูกค้าสี่ร้อยก็เป็นชุดหมื่นห้าพันเก้าร้อยจะเป็นชุดนี้นะเป็นเสียงกลางสามร้อยวัตต์ทุกอย่างเหมือนกันนะเบรกตัวเดียวกันเอ่อ power ตัวเดียวกัน pre ตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันที่เสียงกลางถ้าลูกค้าต้องการเสียงกลางตัวสี่ร้อยวัตต์จะเป็นทรงนี้นะเป็นทรงนี้แต่แหลมแหลมตัวเดียวกันฮะแหลมจรวดก็คือตัวเดียวกันแหลมแม่เหล็กร้อยห้าสิบเนี่ยแหละแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี่ร้อยวัตต์ละสี่ร้อยวัตต์แล้วนะที่ลูกค้าฟังแตกต่างกันน่ะเอาเสียงชัดๆจะเป็นตู้ทรงนี้นะตู้ทรงนี้เลยพร้อมสายพร้อมเปิดเหมือนทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลย ยกเว้นเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ถ้าเกิดลูกค้าเพิ่มเสียงกลางเป็นสี่ร้อยวัตต์เนี่ยจาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้ามาเพิ่มเปลี่ยนอัปเกรดตู้เป็นสี่ร้อยวัตต์หมายถึงว่าแลกกันนะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ลูกค้าเพิ่มอีกใบละห้าร้อยบาทนะจะลูกค้าก็จะได้เสียงกลางเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์เป็นตัวใหม่เป็นตะแกรงปั๊มนะตะแกรงปั๊มตะแกรงปั๊มเลยนะก็ ก็เพิ่มใบละต่อหนึ่งใบนะห้าร้อยบาทก็ฟรีค่าขนส่งลูกค้าก็บวกไปเลยจาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทบวกอีกสองใบก็เป็นพันบาทนะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันถ้าเก็บเงินปลายทางทั้งหมดที่ต้อยก็สรุปให้ถ้าถ้าลูกค้าจะเอาเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์เนี่ยทั้งหมดรวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็เปลี่ยนเป็นเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์เป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางมารับเองที่โรงงานก็เฮียต้อยก็ลองใบสั่งจะลดให้สี่ร้อยถัดมาก็จะเป็นชุดชุดที่ชุดพรีเมียมเลยฮะเสียงกลาง เบสเหมือนกัน power ตัวเดียวกัน นะ pre ตัวเดียวกันเตรียมต่อบลูทูธได้อะไรใช้ตัวเดียวกันหมดเลยสายเหมือนกันแตกแตกต่างกันที่ตัวตู้นะตัวตัวตัวเสียงกลางตัวเสียงกลางฮะเสียงกลางโรงแรมจะเป็นทรงนี้นะเสียงกลางโรงแรมจะเป็นทรงนี้นะเป็นแบรนด์นากาชินะรุ่นรุ่น เอ็น เค รุ่น เอ็น เค เจ็ดหนึ่งสอง ทุกอย่างต้องนากาชินะตัวนี้มันตัดแหลมได้แล้วก็เราเราตัดแหลมได้ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวตัดแหลมนะเป็นตู้ตัวนี้เลยนะเป็นตู้ตัวนี้เลยตัดเนี่ยเป็นไม้อัดนะลูกค้าตัวนี้เป็นหน้าโครงตะแกรง ตะแกรงปั๊มเลยนะมีฟิลเตอร์กันฝุ่น ข้างในมี network แต่แหลมตัวนี้มันจะแตกต่างกับแหลมจรวดนะ ตัวนี้ไม่ใช่แหลมจรวดนะ จะเป็นแหลมปากเป็ด ปากแต่อย่างเงี้ย ปากแต่แต่เป็นแม่เหล็กนะ จะเป็นดอกพิเศษ อันนี้จะเป็นดอกดอกใหญ่เออดอกแม่เหล็กใหญ่ขึ้นมา จะเป็นดอกพิเศษแตกต่างกับตัว สี่ร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ สิบสอง นิ้วเหมือนกัน ถ้าลูกค้าจะเอาตู้ตู้โรงแรมนี่นะ ลูกค้าก็อัปเกรดขึ้นมาเดี๋ยวต้อยขายโรงแรมอยู่ สี่พันแปดร้อย แต่ สี่ สี่พันแปดร้อย นะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอัปเกรดหมายถึงเอาเอาในชุด เอาเสียงกลางในชุด เสียงกลางในชุด สามร้อย วัตต์อ่ะหมื่นหมื่นห้าพันเก้าร้อยอ่ะหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะ เสียงกลางที่ตัวชุดหมื่นห้าพันเก้าร้อยลูกค้ามาเปลี่ยนแลกกันนะ ลูกค้ามาเพิ่ม สองพันแปดร้อย นะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มใบละ สองพันแปดร้อย ลูกค้าก็จะได้เสียงกลางโรงแรมเลย ก็สรุปก็คือลูกค้าสองใบก็ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย นะ ห้าพันหกร้อย ถ้าทั้งชุดนี้นะ ลูกค้าทั้งชุดเลย ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็คือทั้งชุดลูกค้าจะได้เสียงกลางโรงแรมเลยนะ ก็ก็รวมๆก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะก็เก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานก็ลด สี่ร้อย เหมือนเดิมนะ แต่ทุกอย่างก็รับประกันโรงงานก็จะรับประกันเฉพาะเครื่องนะ เฉพาะเครื่องกับปี เฉพาะเครื่องกับกับกับเครื่องกับปีเนี่ยโรงงานจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี แต่ดอกดอกโรงงานไม่รับประกันนะรับประกันเฉพาะเครื่องหนึ่งปี แต่ลูกค้าซื้อไปแล้วภายในเจ็ดวันนะ ต้องภายในเจ็ดวันนะขอย้ำต้องภายในเจ็ดวัน ถ้าเครื่องมีปัญหาขึ้นมาโรงงานจะเปลี่ยนตัวใหม่เลยฮะโรงงานจะไม่รับซ่อม แต่ก็รับประกันให้ลูกค้าอยู่แล้วหนึ่งปี